เมื่อสุริย
สวัสดีค่ะ รัชนก ศรีโลพันธุ์นะคะ นกขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านค่ะ มาติดตามรับชมและก็รับฟังนะคะ ฟรีคอนเสิร์ตคิดถึงเสมอพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ ซึ่งจะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ 4 มิถุนายน 2565 นะคะ เวลา 1 ทุ่มตรงเป็นต้นไปค่ะ สามารถรับชมและก็รับฟังได้ที่แฟนเพจและก็ช่อง YouTube ล้อมวงมัน Fun Network นะคะ ในวันนั้นค่ะ นกจะนำผลงานเพลงของแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ที่นกได้นำประกวดเป็นเพลงแรก มาร้องให้ทุกท่านได้ฟังด้วยนะคะ ในวันนี้จะมีพี่น้องศิลปินมาร่วมกันอีกหลากหลายต่อหลายท่านเลยค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ งานดีๆแบบนี้นกต้องขอบคุณพี่ดีเจท็อปนะคะ ที่ให้โอกาสนกได้เป็นส่วนหนึ่งในคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่ครั้งนี้ค่ะ ขอเชิญชวนทุกคนนะคะ มารับชมรับฟังเป็นกำลังใจแล้วก็ร่วมคิดถึงแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ไปด้วยกันค่ะ แล้วเจอกันค่ะ
เพื่อนมันว่า ให้อาย